ครับขอกราบสวัสดีครับ คนชนบทครับ ช่องเล็กๆของคนชนบทครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินข้าวครับ ทอดไส้กรอกครับ ซุปบักเขือครับ แล้วก็มีผัก ผักกะหล่ำครับผม ผักชีลาว แล้วก็ต้นหอมครับผม มาเชิญแซ่บนำกันครับผมพี่น้องครับ แต่ก่อนอื่นขาดบ่ได้ครับผม น้ำเก๊กฮวย มาแซ่บๆครับพี่น้องครับ ครับ แต่ก็ช่วงนี้ อากาศบ้านเราพายุเข้านะครับฝนตกรินปรอยๆนะครับให้พี่น้องได้ฟังเสียงฝนปรอยๆบรรยากาศ คนของคนชนบทครับผม เป็นแน่นอครับทางบ้านฝนตกพายุเข้าคือทางคนชนบทบ่ครับผม จั่งใดก็ขอขอบคุณนะครับทุกแรงเชียร์ แรงใจแรงบันดาลใจ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมหรือว่าติดตามนะครับผม <laughs> อืม แซ่บครับ <laughs> บรรยากาศฝนตกครับ <laughs> พี่น้องได้ยินนำครับ อืม แซ่บครับ บรรยากาศบ้านนอกเราครับ <chuckles> ฝนตก <chuckles> แล้วขอให้พี่ให้น้องเป็นแรงใจแรงเชียร์แรงบันดาลใจให้คนชนบทเลยนะครับ ช่องเล็กๆของคนชนบทครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอพอไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณที่คนมาติดตามครับผม ขอให้เป็นแรงเชียร์แรงใจแรงบันดาลใจให้คนชนบทครับผม จั่งใดก็ขอบคุณครับ